สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับ ทุกคนทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องเม้งเพชรยนต์นะครับรวมรถมือสองนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งกันอีกครั้งนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหม่ครับสี่สิบวงนะครับสี่สิบหกครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาภชี เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่สาขาใหม่ครับอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ วันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเอาใจสายใช้งานนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับฟังก์ชันครบนะครับมาพร้อมราคา rate เพียงแค่ หกพัน ปลายๆต้องคันนี้ครับนิสสันนาวาร่านะครับ Caliber ครับ King Cab สองจุดห้า วี คันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบ ครับเดือนมีนาคมนะครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้ครับรถหน่วยงานมือเดียวครับมี book service การเข้าสู่มาแทนทุกระยะนะครับ ต้องบอกกันครับรถกระบะแคปครับของตัวรุ่นนาวาร่าคันนี้ครับให้ออปชั่นมาเต็มครับด้วยการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นและราคาครับที่น่าจับต้องครับได้ครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับจะเป็นงานโปรเจคเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daytime นะครับจะเป็นงาน แอล อี ดี นะครับของตัวด้านหน้าของตัวงานโคม สภาพโคมเดิมนะครับสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวมาพร้อมกับด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมมีไฟตัดหมอกคูล่ามาให้เรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนที่ได้ครับสองทเท่าจจุฬาสี่แปดหกสี่ของกรุงเทพมหานครนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับได้เครื่องยนต์ตัวแรงเลยนะครับของตัวดีเซลขนาด สองจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อยครับสามนิวตันเมตรครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพเดิมนะครับให้ดูสังคมของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยลักยิ้มได้เป็นงานสีขาวมุกสีสวยครับคันนี้นะครับต่อมาผมพาไปดูทับด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับถ้าใครกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงนะครับฟังก์ชันครบนะครับในราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับด้วยสมรรถนะครับช่วงล่างที่ดีนะครับเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงม้านะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับต่อมาผมพาไปดูด้านข้างครับล้อแม็ก สิบแปด นิ้วปัดเงาสวยเดิมเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับด้านหน้าที่เป็นงานเบรกดิสยางปัจจุบันที่มัดมาครับได้ยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสัปดาห์ครับที่ สิบสอง นะครับของตัวการผลิตนะครับชิ้นยางครับที่ให้มานะครับ สองหกห้า หน้ากว้างความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด นะครับสภาพหน้ายางไม่ต้องพูดถึงครับนะครับยางปีใหม่ๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวความลึกของตัวยางยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับให้ดูสภาพของตัวงานครับด้านโนด้านในของตัวงานโช้คครับไม่มีนะครับ
นะครับไม่มีล้อ
ริ้วรอยนะครับ คราบสนิมนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นสภาพแรกเข้านะครับซุ้มล้อพลาสติกไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับบันไดทั้งสองฝั่งครับด้านข้างขึ้นลงสบายมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วสภาพเดิมสวยครับไล่มาต้องบอกก่อนนะครับเจ้าออปชั่นของตัวนาวาร่าที่ให้มานะครับคันนี้นะครับข้อแตกต่างของรุ่นที่เป็นครับแบรนด์โตโยต้านะครับหรือแบรนด์อีซูซุนะครับกล้องมองรอบคันนะครับเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับจบมองข้างเป็นงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีงานไฟได้ตัวเรียบร้อยนะครับด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับภาษีจะหมดที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าห ห้าหกเก้า ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้ามาแล้วครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวกุญแจ keyless ครับ push start ครับมีให้นะครับด้านหน้านะครับระบบ smart key มีเรียบร้อยนะครับด้านข้างด้านในนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์นิสสันเป็น acoustic glass ซับเสียงสองชั้นเรียบร้อยนะครับให้ดูงานภายในนะครับสภาพภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะผ้านะครับเป็นงานกำมะหยี่นะครับแต่ข้อดีของตัวเบาะผ้านั่งสบายนะครับไม่ร้อนนะครับกรณีที่จะทำการตากแดดนะครับเดือด้วยตะเข็บได้ครับที่เป็นงานสีขาวนะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับคันนี้มีคู่มือนะครับ book service นะครับและคู่มือของการใช้งานนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูสภาพภายในครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่ให้มาหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับมีกล้องมองรอบคันเรียบร้อย งานแอร์เป็นงานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น เจ็ด speed นะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ใช้งานครับมีให้ครบระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยคันนี้ครับมีให้ถึง สาม จุดนะครับกระจกตัดแสงเป็นงานออโต้ให้เรียบร้อยนะครับทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับหนึ่งเป็นหลักของการดูโครงสร้างของตัวมือสองนะครับหนึ่งรอยสปอร์ตเป็นอาร์ครับด้านข้างนะครับริ้วรอยนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างครับบริษัทภาพยนตร์นะครับเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับรถของเราครับทุกคันนะครับรับประกันครับโครงสร้างครับเรามีบริษัทของทางครับ inspector นะครับหรือ inspection ของทางบริษัทจิกครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้ครับว่ารถของเราทุกคันครับรับประกันโครงสร้างในตรงในสัญญาซื้อขายชัดเจนว่าไม่มีเรื่องของการชนโครงสร้างครับพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือชนหนักไฟไหม้แน่นอนนะครับผมพาไปดูงานแคปด้านข้างเป็นงานแคปเปิดได้นะครับสภาพของตรงงานแคปด้านหลังนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับของตรงงานหัวน็อตสภาพด้านหลังนะครับเป็นงานเบาะหนังแล้วนะครับคันนี้ชุดประแจแม่แรงนะครับมีให้ครบเลย และที่สำคัญรุ่นของตัว Navara จะมีงานแอร์คอนโซลครับด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูงานเสา เอนะครับด้านหน้าครับฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะการขยับนะครับ mark สีแต้มสีครับตามรอยหัวน็อตครับยังสภาพเดิมนะครับไล่มาด้ามจับงานครับเป็นงานโครเมียม central lock มีให้นะครับวัสดุด้านข้างกระจกและโลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำงานลำโพงมีให้เรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูนะครับลูกยางขอบประตูนะครับด้านข้างนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับ ผมบอกนะครับคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยครับลูกค้านะครับมาจากไฟแนนซ์นะครับและก็ไม่ผ่านเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะครับสภาพผิวพรรณด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับเดี๋ยวงานสติกเกอร์ของตัวด้านหลังผมทำการติดตั้งแปะให้ทั้งสองฝั่งรุ่นของตัว Caliber นะครับด้านหน้างานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับสภาพของตัวงานแบกด้านหลังนะครับสภาพสวยเดิมนะครับแทบจะมีมีปีนรอยฟุตบาทเลยนะครับและยางและยาง Bridgestone ยี่ห้อดีนะครับทั้งสี่เส้นเลยปียี่สิบสี่นะครับรอยกระสีโครงสร้างด้านในนะครับสภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับต้องบอกก่อนเลยครับคันนี้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับฟังก์ชันครบๆใน rate ราคาผ่อนเพียงแค่ หกพัน ปลายๆประมาณ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย ผมแนะนำเลยครับว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาในราคา สามแส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับเจ้านิสสันนาวาร่าครับ Caliber ครับ King Cab สองจุดห้า วี สี่ แคปยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขไฟแนนซ์ครับมาทางผมก่อนครับเสี่ยเม้งนะครับ ก็บอกก่อนครับทุกอาชีพลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจอาชีพทุกอาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนะครับ ขอให้มีเครดิตครับดอกเบี้ยนะครับ ต้องบอกก่อนกระบะแคปเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ สี่ ปีนะครับ สามจุดสี่เก้า นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่ งวด เรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่นะครับไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ต่อมาผมพามาดูด้านท้ายนะครับ สภาพไฟท้ายสวยใสเดิมๆนะครับคันนี้จะเป็นงานสีขาวนวลๆเลยนะครับ กล้องนะครับด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับโลโก้รถแบบของตัว NAVARA รุ่นตัว วี มีให้เรียบร้อยกันชนท้ายตัดด้วยงานโครเมียมนะครับ ให้ดูงานช่วงล่างนะครับ สภาพเดิมนะครับ โช้คเดิมนะครับแหนบเดิมช่วงล่างนะครับ ไม่มีการวิ่งทางลูกรังหนักๆเลย สภาพผิวพรรณของตัวงานช่วงล่าง สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ให้ดูงานด้านบนนะครับ มีไฟเบรกให้สามให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับให้ดูนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับแบ็คไลเนอร์นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีคราบสนิมของตัวงานด้านท้าย หรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายนะครับ งานฝั่งขวานะครับปลดน็อตไม่มีคราบสนิมนะครับนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ คุ้มค่ากับการใช้งานกระบะแคปยกสูงฟังก์ชันครบ ในราคา rate ผ่อนเพียงแค่ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์หาผมนะครับเซลเม้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลรายละเอียดของตัวการจัดไฟแนนซ์และก็รายของตัวรถครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ต่อมาผมพามาชมนะครับ ในส่วนตรงงานครับด้านข้างนะครับสติกเกอร์เดี๋ยวผมทำการติดตั้งแปะให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ให้ดูนะครับผิวพรรณ body ข้างๆ สภาพเดิมบางๆสวยๆนะครับ เราแค่ซีโครงสร้างด้านในนะครับ ไม่มีนะครับคราบสนิมหรือการโครงสร้างของตรงด้านล่าง สภาพแม็กเดิมเงาๆสวยๆเลยนะครับบันไดทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ ให้ดูงานแม็กด้านหน้านะครับ ฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมนะครับ สวยเลยโช้คด้านในแห้งเดิมนะครับ ไม่มีนะครับคราบสนิมซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังสภาพเดิมสวยเลยนะครับแล้วผมพาไปดูออปชั่นงานภายในนะครับ ที่ให้มากุญแจ keyless ผมมีให้สองดอก แผงประตูอัตโนมัติระบบของตัว smart key นะครับที่มีผมมีมาให้มานะครับกุญแจเป็นงาน keyless เรียบร้อยนะครับ nameplate ครับเดิมนะครับด้านข้างครับมีนะครับติดตั้งอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างงานเสา เอ นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะจะขยับนะครับจกพับปรับไฟฟ้านะครับให้เรียบร้อยแล้ว central lock มีให้เราจะได้ลองไฟฟ้าได้เป็นงานออโต้ฝั่งบายคนที่ขับนะครับสภาพของตรงงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวานะครับไม่มีริ้วรอยนะครับคราบสนิม หรือการชนโครงสร้างของตรงงานแผงประตูนะครับให้ดูงานสติกเกอร์ด้านข้างของตรงงานแคปนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับผมบอกเลยถ้าใครกำลังมองหารถกระบะนะครับแคปยกสูงนะครับไว้ใช้งานนะครับฟังก์ชันครบๆนะครับสมรรถนะดีๆนะครับ และก็นะครับขับขี่ความประหยัดครับตกอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับตอบตอบโจทย์ของการใช้งานในราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นครับเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ต่อมาผมพามาดูพวงมาลัยครับ multifunction ที่ให้มานะครับคันนี้กุญแจ keyless ผมมีให้สองดอกนะครับ ปุ่ม Engine นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับรอบขึ้นนิ่งๆเลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์แน่นๆนะครับ หน้าจอนะครับเป็นดิจิตอลเรียบร้อย เลขไมล์มีแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะครับต้องบอกก่อนว่าเลขไมล์ไม่ได้เยอะมากเกินไปกับรถปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ เฉลี่ยใช้งานประมาณ สองหมื่น กิโล และข้อดีของรถคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานซึ่งมีการเข้าสู่ maintenance ทุกระยะเลยนะครับ ระบบไฟหน้าครับเป็นงานออโต้เรียบร้อยครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับแล้วออปชันที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเซตของตัวหน้าจอไฟด้านหน้านะครับแสงสว่างในการขับขี่นะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ ปรับแสงด้านหน้าของตัวหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ด้านตรงกลางจะมีพอร์ตใช้งานหนึ่งพอร์ตนะครับ พร้อมกับไฟฉุกเฉินตรงกลางนะครับ หน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะครับ แผนที่นำทางเจ้าคันนี้นะครับ มีให้ครบแล้วนะครับ กล้องมอง สามร้อยสิบ องศานะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ มีให้เรียบร้อยเลย ระบบงานแอร์จะเป็นงานออโต้แล้วครับ รุ่นของตัว V นะครับ ซึ่งแบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาได้ Power ครับ ด้านล่างนะครับ มีให้หนึ่งพอร์ต พร้อมกับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครับใช้งานนะครับ ระบบหัวเกียร์สภาพเดิมครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็นเจ็ด speed มีระบบของการเล่นเกียร์นะครับที่เป็นงาน manual ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกหนึ่งมือนะครับเป็นงาน manual ใช้ง่ายๆครับตึงๆมือเลยนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับวัสดุที่พักแขนตรงกลางจะมีU-box กับพร้อมกับ power ครับไว้ใช้งานอีกหนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็เกณฑ์ชักยังสภาพเดิมนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับคู่มือของการใช้งานครับการเข้านะครับ รับประกันนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ เป็นงานออโต้ที่ใส่แว่นตานะครับ พร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแผงบังแดดด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับงานไฟครับกระจกที่เป็นไฟออโต้นะครับ ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นที่สอดบัตรธรรมดาเรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยถ้าใครกำลังมองหานะครับ เจ้ารถกระบะนะครับแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับ ในราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับตกฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ปลายๆนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับต่อมาผมพาดูงานช่วงล่างนะครับ สภาพช่วงล่างเดิมนะครับ คันเบรกคันเร่งเดิมนะครับ มีตัวล็อกเทคให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือนะครับสภาพผิวพรรณเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์ของการใช้งานในกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ฟังก์ชันครบๆนะครับในราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นครับเก้าพัน บาท สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ต่อมาผมพามาชมนะครับ และดูในส่วนตรงงานครับห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้าด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์ที่มาครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า นะครับ ดี ที ไอ ครับ บี เอส Turbo นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ให้มาครับออกแรงบิดครับถึง สี่ร้อย ครับ สามนิวตันเมตรครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ สภาพรอบเครื่องเดิมๆฝาครอบเครื่องไม่มีรอยถลอกนะครับ ให้ดูนะครับตามรอยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สภาพเดิมนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ อยู่กับความความทำสปาทำความสะอาดแล้วก็เก็บไปตรงงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ให้ดูงานครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สภาพเดิมแก้มงานด้านซ้าย สภาพเดิมนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีคราบสนิมหรือการโครงสร้างของตัวงานด้านหน้า นะครับขาด้านหน้านะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไปดูงานช่วงล่าง นะครับ งานฝั่งขวานะครับ แก้มนะครับไม่มีนะครับ รอยบุบหรือรอยของการชนโครงสร้างงานด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฝากระโปรงสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างครับยังอยู่ครบเลยนะครับเจอความร้อนนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการเก็บงานให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยงานรอบคันนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับไว้ใช้งานฟังก์ชันครบๆนะครับในราคา rate ผ่อนสบายๆเพียงแค่ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นครับ ผมแนะนำคันนี้เลยเจ้านิสสัน NAVARA Caliber King Cab สองจุดห้า วี นะครับตัวท็อปคันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้าจดทะเบียน ยี่สิบ ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับอันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หกพัน ไปลายๆเท่านั้นครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับ เบอร์โทรนี่นะครับ add ไลน์นะครับ หรือทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวการจัดไฟแนนซ์ครับ และก็รายละเอียดของตัวเงื่อนไขครับของตัวรถ เดี๋ยวผมทำการดูรายละเอียดของตัวครับรถให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับ เดี๋ยวก็จะกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์ครับ รวมรถมือสองนะครับ ช่องนี้ผมเป็นช่องที่ผมเปิดใหม่นะครับ ปกติผมจะมีช่องที่เป็นศูนย์รถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็เม้งเพชรยนต์กลับมามือสอง ผมจะพามาอัปเดตครับรถที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ทุกคันที่มีเข้ามานะครับ วันนี้ครับทั้งมิ้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ